สวัสดีค่ะพี่น้อง เอาจะคลิปกันวันนี้ได้เมื่อวานลงคลิปรัวๆเมื่อวานลงคลิปรัวๆคิดว่าโนเสื้อนโนตลงคลิปของบอสในตอนที่ไปแกล้งบอสอยู่รีสอร์ทอะ ลงอัดคลิปแต่เมื่อวานของก็สิได้มื้อเช้า ถ้าก็เลยอั่นคนคอมเมนต์ก็เลยว่าคือบ่ลงคลิปต่อเนื่องคนเบิ่งก็ คนเบิ่งก็วินหัวตัวก็งงตัวว่าซั่นว่า <laughs> ก็เลยแบบว่าก็ มันโหลดบ่ได้เนาะ บัดลืมข้าวว่าเน็ตเจ้าของ เบิด <laughs> ลืมข้าวว่าเน็ตเจ้าของเบิด <laughs> รู้สึกความสปีดมันน่ะเบิด โอ้ย แบบว่าอยู่มันคือช้าแท้ซั่นเด้อ แม่แก้ม ไปหาตูหลูก่อน คิดฮอดตูหลู มีคนที่ชอบแมวตูหลู ตูหลู ตูหลูครับ เมียวเมียวเมียว ตูหลูครับ ตูหลู ตูหลูลงมาหาหน่อย ตูหลูครับ เมียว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  ตูหลู กินขนมเปล่า เอาพี่น้ำเอาขนมมาให้แป๊บนึงนะ ตูหลูตูหลูกินปลาไหม กินปลาไหม ตูหลู กินไหม กินเปล่า ตูหลู กินปลากินปลาท่องโกเปล่า ตูหลู เมียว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  เมียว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  ตูหลู อ่า ตูหลู ตูหลูครับ เมียว กินปลาป่ะกินปลาท่องโกไหม กินปลาท่องโกไหม กินปลาท่องโกป่ะ เมียว ตูหลูตูหลูตูหลู ตูหลู ลงมาหาหน่อย
อันน้ำยาปลาพนมอยู่ไส
อยาก อยู่กับอีหลาอีหลาเก็บไปใส่บุนี่
นี่ว่าปลาโชคว่ะ
ตูหลู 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 ตูหลูมานี่หน่อยเร็ว มานี่เลยกินไหม ประมาณนี้ก่อน กินก่อนละ อืมเยอะ แมว อืม จับ หนาวไหมลูกร้อนไหม ร้อนไหม หนูไปหลังคาร้อนไหมลูก หืม ไม่ร้อนเหรอไม่ร้อนเหรอลูก ไม่ร้อนเหรอครับ
พี่โชค พี่โชค ขอโชค
ไป
น้ำยาปลาพนุ่มนะ
ไปหายไปสิบห้าวันได้เมียกี่ตัวลูกหืม หายไปสิบห้าวันได้เมียกี่ตัว ให้เมียกลับนั้นด้วยไหมลูก หืมดีใจ กี่ตัวลูก ให้เมียกี่คน หืม
ก็เอาไว้ใส่อยู่นี้คือมาใส่นี่
ยังไม่กินหนูกินเอง โอ้โห แมวน้อยที่น่ารัก อืม หนูหนู หนูครับ พี่อุ๋งอิ๋งจะไปทำงานแล้วนะครับ คิดถึงพี่อุ๋งอิ๋งไหม หืม จะลงมาหาเหรอลงมาไหม จะลงมาหาพี่น้ำเหรอ ลงมาไหมลูก นอนฟังเลย ลงมาหาพี่น้ำไหมมาจะเกาคางให้อ้าหาว หาวนอน ตุลู ครับ ตุลู ตุลูตุลูตุลู ตุลูครับ แมว ตุลูครับ ตุลู แมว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  ตุลูขึ้นมาอยู่แต่หลังคาเนาะ อยู่ทางหลังคาบ่ฮ้อนบ่ลูก หึ อ่ะหันหลังใส่ให้แล้ว หันหลังใส่ให้แล้วตุลูนี่ ตุลู ตุลู หันหลังใส่ให้เนาะบัดทีนี้เนาะ ลงมาคุยกันก่อนแล้ว พ่อชิตะแมวคือบ่ลงมา <laughs> ฮัลโหล ตุลูครับ แมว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  แมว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  อ่ะพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้ให้ตูหลูตัวเดียวนะคะ ให้ตูหลู ดูความน่ารักของตูหลูนะคะ ตูหลู ครับ ตูหลู ตูหลูครับ ตูหลูยิงมากเลยอ่ะยิงเหมือน ตูหลูครับ เอานอนแล้ว เอานอนแล้วตูหลู ตูหลูตูหลูตูหลู ตูหลูครับได้ยินเสียงบาวโทนนะ ตูหลูครับ
ครับ
มาขอให้บาวโทน มาขอความร่วมมือจากบาวโทน มาขอความช่วยเหลือ เอาตูลู
บ่โทน คนบ่มีความสามารถสั่น
เอาตูลูลงมาให้แม่
ไป
ก็เลยต้องขอความช่วยเหลือจากบาวโทนเมื่อวานนั่งลงมาต้อนรับอย่างดีเลยเด้
นี่นี่ตัวรู้มาแล้ว
อยู่อยู่แต่ว่านางบ่ให้ลงนางบ่ลงมา
ตัวรู้
ฮัลโหล
ตัวรู้อ้าวมันเห็นโดนบ่มาหรอ
ตูลู
ตัวรู้มานี่ มา มามามาเร็ว
อ่า
มันสองมันยานโด
อยากอุ้มตูลูอะ เห็นไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาแล้วกินเอาอาหารเม็ดมาให้แมว
ได้เวลาอาหารน้องแล้ว มานี่
บ่ได้ซื้อมาให้เนาะ
มานี่เร็ว
บ่รู้ว่าจะซื้ออยู่ซื้ออยู่ไส
ตัวนี้นี่พวกอาหารของแมวเนี่ยถ้าแมนสั่งลาซาด้ามันจะถูก
แม่น
ถูกกว่าร้านเกือบเกือบครึ่งเลยนะ
ดำเคยซื้อแต่ให้อั่นดำเคยซื้อให้แต่อันแต่หมา
มานี่
อันนั้นลงมาเองก็ได้มะ
ลงมา
พอมีอ่ะเจ้ารู้ปะ
มา หาทางลงมันย่านมันระแวงหมา
อาจารย์แอลทักมา
โอ้ยย่านโดย่านหยังคุณ มา ลงมา สองโต้นี่พวกเนี้ย อีหยังล่ะ
ไง แมวกินปลาท่องโกบ่พี่ต้น
ฮะ
แมวแมวกินปลาท่องโกบ่ ปกติเนี่ยก็แมวก็ต้องกินปลาแม่นบ่แต่ว่าปลาท่องโกแมวกินบ่
แม่น กินคือกัน
แต่ว่าดูตูลูคือบ่กิน
ฮะ
ตูลูคือบ่กิน
ตัวรู้ไว้ว่าย่านอ้วน
แม่นบ่มันเป็นมัน
มันเป็นแป้ง เป็นแป้ง
อยากอุ้ม
บ่ฮู้น้ำเพิ่น บ่ฮู้น้ำเพิ่นก็เลยบ่ถือน้ำเพิ่น เออ
หนูก็บ่ฮู้เดะ
ก็พอได้อยู่
มาละ เอ๊ะ